สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาพบกับฟ้านะคะ ช่องสาวผู้ไทอินดี้นะคะ มือพี่น้อง มือนี่ฟ้ามีแนวสิมาเว้าสู่ฟังทุกคน ทุกคนฟ้ามีข่าวด่วนข่าวด่วน <laughs> เรื่องนี้นะบอกเลยพี่น้องเซอร์ไพรส์แล้วก็เด็ดสุด เออ ถ้ามันเป็นกระแสข่าวขึ้นมานะ บอกไว้เลย อีนี่บ่มีวันอยู่นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะเอาให้ดูนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยนะ วันนี้ฟ้าเข้าไปอ่าเฟซบุ๊กแล้ว ฟ้าไปเห็นอ่านักร้องดังคนหนึ่งที่เป็นกระแสคนด่าตลอดกาลค่ะ ตั้งแต่เข้าวงการมา เออหวังว่าพี่น้องกะสิฮู้นะคะเนาะเออ <coughs> บ่มีผู้ใดดอกค่ะ อ่า อะไรดีนะ ไหลๆอะไรนะ เออ <laughs> ทุกคนฟ้าสิเอานี่ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ อันนี้คือ อันนี้นางไปแคป อ่า แคป อ่า คอมเมนต์ใน TikTok มาทีหนึ่งนะคะ แล้วไอนางคนเนี้ย อ่าคำหลอกอะ่ะ เอาไปโพสต์ Facebook ส่วนส่วนตัวนะคะ โพสต์ว่า อ่านางโพสต์ให้อ่านักร้องอ่าชื่อดังในลาว อ่านักร้องชายชื่อดังในลาว อืม อันนี้ก็นั่งโพสต์แบบว่าเปิดชื่อจะแจ้งเลยฝากกะสิบ่ขอปิดชื่อเด้อค่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อค่ะ อ่านางโพสต์ให้นักร้องดัง อ่า จิมมี่สิทธิพล นักเป็นนักร้องชายอยู่ในสะหวันนะเขต อ่า ซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงมีมีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียงมากเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในลาวนะคะ ถามว่า อ่า มีใครรู้จักจิมมี่ไหม รู้จักทุกคนค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ โอเค มาเรามาเข้าเรื่องเลยนะคะ อ่านางโพสต์ว่า <coughs> อันนี้เดี๋ยวฟ้าสิอ่านเป็นภาษาไทยให้เด้อค่ะ ที่จริงนางโพสต์เป็นภาษาลาวนะคะ อ่านางโพสต์ว่าฝากถึงนักร้องฝั่งลาวฝั่งลาวเด้อ อย่าคิดว่าตัวเองมีแสงจะว่าให้อ่ คนอื่นยังไงก็ได้ มีปัญหาอะไร มาหาอยู่บ้านได้เลยหรือว่าอยู่ห้องการบ้านก็ได้อ่า บ่มักกะเลื่อน อ่าบ่มักกะเลื่อนผ่านบ่ เออบ่มักกะเลื่อนผ่านเป็นผู้ชายแท้ๆอายแก่ใจเด็กอายอายแก่ใจด้วยนะ อ่า อ่าแม่งโคตรหน้าตัวจุดจุดจุดเออ แล้วมันก็ต่อว่า อ่า ฉันไปขายนาฉันไปขายนาแม่เธอเหรอเธอถึงแบบมาว่าให้ฉันเออ อ่าขนาดความชั่วของตัวเอง <coughs> ที่ที่มียังไม่เห็นมีใครพูดเลยอ่า จบจบนะฝากบอกอ่าเขาหน่อย ใครที่รู้จักเขา อ่าพ่อแม่ กะเตือนเล่าแน่หมายถึงพ่อแม่ก็ก็สั่งสอนลูกด้วยก็สอนลูกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเออ อันนี้คือรูปนี้เป็นรูปมาจากอะไร สาเหตุเริ่มต้นเป็นอ่ามีอาจจะมีผู้ชายท่านหนึ่งที่ไป อ่าทำคลิปลงคลิปใน TikTok อาจจะปกป้องนักร้องคนนี้นะคะปกป้องนักร้องคนนี้นะคะเอออาจจะออกหน้าแทนอะไรอย่างนี้แบบด่าคนอื่นแทนออกหน้าแทนอีนักร้องอ่าคำหลอก คนนั้นนะคะอืม แล้วนักร้องดังอ่ะจิมมี่อ่ะเขาเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า อ่าแสดงความคิดเห็นในใน TikTok นะ ว่า อ่า หนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะเนี่ยที่จิมมี่เข้าไปแสดงความคิดเห็นน่ะ หนึ่งชั่วโมงที่แล้วถอนอันนี้จิมมี่แสดงความคิดเห็นในใน TikTok นะ ถอนตัวตอนนี้ก็ยังทันเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าบ่รู้นางคักเจ้า กล้ามาออกรับหน้าแทนมันได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเออนะคะ แล้วทีเนี้ยนางอะโมโห นางโมโห ว่าจิมมี่อะไปคอมเมนต์ว่าเขาใน TikTok ทั้งๆที่จิมมี่เขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เออจิมมี่เขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าชื่อใครว่าใครเออ แต่นางไปเห็นแล้วนางร้อนตัวนางอันนี้นางเอามาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะทุกคนเออ อ่ะ แล้วมาต่อในใต้โพสต์นะนางก็ นางก็แคปแคปเอาอ่าหน้าหน้า TikTok ของจิมมี่อ่ะ แคปเอาหน้า TikTok จิมมี่อ่ะ มาลงในใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นางอ่ะนางเป็นคนแคปเอามานะคะแล้วก็มาเมนว่า อ่า ดูเอาผู้ชายแท้ๆเขาไม่กัดคนอื่นในทางในทางไม่ดีหรอกนะ อย่าให้พูดเด้อความชั่ว อ่าที่ที่อ่าเธอทำไว้อ่ะ อย่าทำร้ายคนอื่นโดยการที่คิดว่าตัวเองมีแสง อ่าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน สิ่งที่โต เองทำอ่าไม่ดี ไว้ ยังเริ่มต้นใหม่ มีใครพูดให้ ไหมเป็นผู้ชายแท้ๆไม่อายไม่อายด้วยหรอไม่ไม่อายบ้างหรอเอออันนี้นางแคปแคป TikTok จิมมี่มาลงใต้โพสต์นะอ่านะคะ อ่า แล้วก็มีคนก็มาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะ อ่ามีคนคอมเมนต์ว่าอ่าเฟซปลอมเขาหรือเปล่านางก็บอกว่าไม่ใช่เฟซ TikTok เออ แล้วทีนี้ก็มีคนแท็กจิมมี่มาด้วยทุกคนนี่เห็นไหม มีคนแท็กจิมมี่มาด้วย <laughs> จิมมี่สิทธิพล จิมมี่ก็เห็นแล้วแหละคิดว่าจิมมี่น่าจะเห็นแล้วแหละเออ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าให้นางว่าว่าให้อีกคำลวงอ่ะ อ่าเดี๋ยวมีเดือดเดี๋ยวมีเดือดนะ อ่าฉันจะบอกให้ทีนี้จะรู้แหละว่าคนรักคนชังใครมากกว่ากัน เออแล้วนางไปตอบคอมเมนต์เขาว่าแล้วแต่ อ่าเหรียญยังมีสองด้านแต่สิ่งหนึ่งที่ค่อยคิดมาตลอดคือข่อยบ่เคยบอกไอ้ไผมันวางสิเออ คือแบบในคอมเมนต์ก็ดูเดือดมากนะคะทุกคนอืมแล้วก็ มีคนมาเตือนนางว่าอ่า ปิดชื่อเขาไว้ด้วยนะรวมทั้งชื่อผู้คอมเมนต์ด้วยอะไรเงี้ยนางเลยบอกว่าคนอื่นเขาอ่า คนอื่นคนอื่นที่ไม่รู้จักมันอ่ะเขาก็ยังกล้าว่าให้เขาก็ยังกล้าว่าให้ไอ ให้มันเลยเออในคอมเมนต์นะมันไปตอบเขา เฮ้ยแล้วก็เยอะพี่น้องพี่น้องไปตามเบิ่งเองนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากรู้นะบอกเลยนะว่าเรื่องนี้นะมันจะร้อนระอุนะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไปโพสต์ด่าจิมมี่อ่ะคิดดูเออพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องถาติดตามเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเออว่ามันจะเป็นจังใด เดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะอืม บ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ